สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวตุลลัคนาตุลแล้วก็ราศีตุลค่ะ ไปดูกันนะคะว่า 2 สัปดาห์นี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง วันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมนะคะ 2566 ไปดูกันว่าเพื่อนๆชาวตุลไพ่อยากบอกอะไร คุณได้ไพ่7เหรียญแล้วก็ได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ การเงินการทองของคุณเนี่ยจะเริ่มกลับมาดีแล้วนะ อะไรที่คุณลงทุนไปผลกำไรของคุณนั้นนะคะกำลังจะตอบแทน เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโต หมายถึงการเปลี่ยนสถานะของคุณได้ ไม่รู้แหละ คุณอาจจะเป็น เศรษฐีนีปล่อยเงินกู้นะคะ หรือการลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตของคุณเนี่ย การค้าการขายธุรกิจส่วนตัว เป็นในเรื่องของการลงทุนนะ การเงินการทองของคุณเนี่ยกำลังจะผลิดอกออกผลนะคะคุณจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นราชินีเหรียญนั่นก็คือเศรษฐีนีหรือถ้าเป็นผู้ชายก็ ขั้นเศรษฐีกันเลยทีเดียวค่ะ มองว่าผลประโยชน์ของคุณนั้น กำลังจะงอกงามนะคะคุณจะได้รับผลประโยชน์ที่คุณลงทุนลงแรงไปนะคะ กลับคืนมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไปดูกันนะคะไพ่อยากจะบอกรายละเอียดอะไรนะคะ เพิ่มเติม ใน2สัปดาห์นี้ของเพื่อนๆชาวตุลค่ะ ได้ไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่ The Fool เนี่ยบ่งบอกถึงการรอคอยเนาะ อันนี้อาจจะเป็นการรอคอยสิ่งที่คุณได้ลงทุนทำไปแล้ว กิจการงานใดการใดก็แล้วแต่นะคะ ที่ได้เริ่มต้นทำไปแล้วเนี่ย มันเหมือนก็ทุกอย่างก็ complete นะ สมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่าง ทีนี้เหลือแค่เรื่องผลตอบรับ เหลือแค่เรื่องผลกำไร ว่าลงทุนไปแล้วเนี่ยจะได้กำไรตอบแทนไหมปล่อยเงินไปแล้ว จะเป็นอย่างไร คือไอ้ธุรกิจตรงนี้ค่ะ มันก็เนาะจริงๆก็ต้องบอกว่า มันก็ไม่ได้แปลกอะไรถ้าคุณจะทำถูกไหมคะ มันก็แล้วแต่ว่าคุณอยากจะทำอาชีพอะไร แต่เอาเป็นว่านี่คือการลงทุนของคุณก็แล้วกัน เป็นช่วงเวลาที่คุณเฝ้ารอคอยนะคะ มันอาจจะเป็นธุรกิจใหม่ของคุณ การลงทุนใดๆก็แล้วแต่ไพ่ The Fool Page of Pentacles ดูเหมือนกับว่าทิศทางทางการเงินอันนี้จะมาทางการเงินเลยนะ ทิศทางการเงินของเพื่อนๆชาวตุลเนี่ยกำลังจะผลิดอกออกผลเป็นไปได้ด้วยดี สิ่งใดที่คุณทำไปคุณก็จะเริ่มเห็นเงินเห็นทองเนี่ยมัน เห็นในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยมีดอกมีผลออกมาแล้วนะ คุณไปทำอะไรไว้ก็ไม่รู้นะ คุณก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างก็ได้นะคะ <laughs> นะเพราะว่าจริงๆแล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยมันกำลังผลิดอกออกผลเป็นดอกเป็นผลให้กับคุณค่ะ King of Cups แล้วก็ได้ไพ่ราชาเหรียญนะคะ โอ้ไพ่สองใบนี้บ่งบอกถึงสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยเป็นการช่วยเหลือนะ คุณมีคนที่คิดดีทำดีแล้วก็เสียสละการช่วยเหลือเกื้อกูลของคุณนั้นในธุรกิจของคุณนั้นจะส่งผลให้2สัปดาห์นี้ มันเหมือนคิงเหรียญเนี่ยมันจะดูเวอร์วังอลังการไปไหมถ้าเราจะบอกว่าคุณเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกับเป็นเศรษฐีขึ้นมาเลยนะ แสดงว่าอาชีพการงานของคุณที่คุณทำอยู่ในตรงเนี้ยการเริ่มต้นของคุณเนี่ยการลงทุนของคุณเนี่ยมันคุ้มค่า เพราะ มันจะพลิกผันให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงสถานะกลายเป็นเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวยได้เลยนะคะ แต่ก็เชื่อนะว่าไพ่ King of Cup เนี่ยบ่งบอกว่าเพื่อนๆชาวตุลเนี่ยในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันคือการใครจะมองคุณยังไงก็แล้วแต่นะคะบางทีคุณอาจจะทุ่มเทหมดหน้าตักจนแทบจะหมดเนื้อหมดตัวเลยก็ได้นะ แต่คุณก็เชื่อมั่นว่าในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมันคือการช่วยเหลือในทางอ้อมหรือในทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า ถ้าคุณไม่ช่วยเหลือตรงนี้เนี่ย บางครั้ง คนอื่นก็เดือดร้อนแล้วก็ไม่มีทางออกเชื่อว่าคุณเข้ามาใครจะมองคุณยังไงก็แล้วแต่แต่สิ่งที่คุณทำไปบางครั้งมันก็ต้องเกิดผลประโยชน์บ้างนะคะไม่มากก็น้อยแต่เชื่อไหมว่าสิ่งที่คุณคิดดีทำดีเนี่ยมันส่งผลให้คุณเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวยด้วยชีวิตของคุณ2สัปดาห์นี้บ่งบอกถึงความสำเร็จที่คุณจะเห็นได้อย่างชัดเจนเนาะ ได้ไพ่5เหรียญนะคะ เป็นไปได้นะที่คุณเองเนี่ยทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่ช่วยเหลือคน รากหญ้า ช่วยเหลือคนที่ติดขัดทางด้านการเงินให้เขาได้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่ติดขัดไป คุณเป็นคนที่เสียสละนะบางครั้งผลตอบรับของคุณเนี่ยตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะมีผลตอบรับที่ดีแต่สิ่งที่คุณให้เนี่ยมันคือการช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันให้ได้ไปต่อกับปัญหาหรืออุปสรรคได้ ใดๆก็แล้วแต่แต่ขอให้คุณได้รู้ว่า2สัปดาห์นี้นะคะ การตัดสินใจของคุณนั้นนะคะมันคือผลลัพธ์ที่ดีมากๆได้ไพ่7ถ้วย โอ้ ใน2สัปดาห์นี้คุณจะได้เห็นผลลัพธ์ของคุณมากมาย ที่มันแบบทำให้คุณรู้สึกภูมิใจ กับการช่วยเหลือของคุณ กับผลงานของคุณเนาะบางทีเนี่ย สมมตินะว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณ เขาอาจจะติดขัดอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็มองว่าถ้าคุณช่วยเหลือเขาไปเนี่ย เขาอาจจะไปต่อกับชีวิตได้แล้วมันเหมือนกับคุณอยู่ตรงจุดเนี้ยมันมีคนอื่นๆที่มีปัญหามีอุปสรรคเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วคุณก็อดไม่ได้ที่คุณจะช่วยเหลือนะคะจนบางครั้งคุณรู้สึกว่า คุณเสียสละมากมากไปแล้วหรือเปล่าแบบนี้ค่ะก็เป็นไปได้นะ ไพ่4ถ้วย แล้วก็อะไรเนี่ย6ดาบนะคะ ขอเปิดเลยก็แล้วกัน Justice อยากจะเตรียมอะไรไว้คุณนะคะไพ่ The High Priestess บ่งบอกว่าใน2สัปดาห์นี้ คุณจะมี เรียกว่ามีความสำเร็จมีความภาคภูมิใจ นะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ การช่วยเหลือของคุณเนี่ยบางทีเนี่ยคุณเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของในด้านกฎหมายหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะที่คุณช่วยเหลือ7ถ้วยเนี่ย บางคนนะคุณให้สติ บางทีมันไม่ใช่แค่การเงินอย่างเดียวนะเพื่อนๆชาวตุลคุณเป็นคนที่ให้สติให้ปัญญาให้คำชี้แนะให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้ด้วยให้คนอื่นเนี่ยเขาได้ไปต่อกับชีวิตมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะคะคุณทำให้สถานการณ์ชีวิตของหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าได้รับหนทางได้รับแสงสว่างหรือว่าทำให้สถานการณ์ในชีวิตของพวกเขาเนี่ยดีขึ้นตามลำดับ คุณเหมือนเป็นคนที่เหมือนเป็น คนที่ให้ความยุติธรรม เป็นคนที่ชัดเจนเป็นคนที่ตัดสินเป็นคนที่แบบเหมือนกับ เหมือนศาลนะที่พิพากษาหรือ การตัดสินใจที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะมันเหมือนเขาพวกคนรอบๆตัวของคุณเนี่ยจะเชื่อในการตัดสินของคุณจะเชื่อในสิ่งที่คุณพิจารณาคุณเหมือนบุคคลสำคัญคนหนึ่งเลยนะเพื่อนๆชาวตุล จริงๆ Justice Justice นี้ก็เป็นไพ่ประจำราศีของคุณเลยนะ มันเหมือนกับว่าการตัดสินของคุณการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะมีคนนับหน้าถือตาคุณจะมีคนให้ความเคารพและการช่วยเหลือการมีน้ำใจของคุณเนี่ยมันส่งผลให้ชีวิตของคุณเนี่ยเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองคุณเป็นคนที่มีความสามารถมีพรสวรรค์เป็นอาร์ติสต์เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนเข้าใจ ชีวิตที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วขอบอกว่าตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าคิงเหรียญเนี่ยคุณแบบ อยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าคนอื่นๆรอบๆตัวของคุณอ่ะคุณเปรียบเสมือนผู้นำเปรียบเสมือนคนที่แบบมีฐานะการเงินมีความรู้มีความสามารถ ที่สุดเลยในแวดวงนั้นในแวดวงนั้นในองค์กรนั้นๆเพราะฉะนั้นใน2สัปดาห์นี้บ่งบอกว่า ไม่ว่าคุณจะช่วยเหลือไม่ว่าคุณจะ support ไม่ว่าคุณจะให้คำแนะนำอะไรกับใครไปก็แล้วแต่นะคะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการ มันเหมือนกับคุณลงทุนมันก็คือการลงทุนนะ ลงทุนให้ชีวิตดีๆกับผู้อื่นลงทุนในเรื่องของการเงินการทองให้กับผู้อื่นได้มาได้ไปต่อกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณได้กระทำไปเนี่ยมันเหมือนกับ2สัปดาห์นี้คุณจะได้เห็นผลลัพธ์ของการตอบแทนจริงๆคุณอาจจะไม่ได้หวังการตอบแทนหรืออะไรก็ได้แต่มันเขาเรียกว่าไพ่ Justice เนี่ยคือคุณทำอะไรคุณก็ได้สิ่งนั้น นะคุณได้สิ่งนั้นกลับคืนมาซึ่งมองว่ามันจะส่งผลให้ชีวิตของคุณเนี่ย เจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้านะการเงินการทอง มันเหมือนกับ โชคดีตรงที่ว่า พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเห็นในคุณงามความดีของคุณ แล้วก็ ชื่นชมคุณ คุณอาจจะได้ผลประโยชน์กลับมาอย่างมากมายมหาศาลก็เป็นไปได้นะ เช่นสมมติว่าอันนี้นะ ถ้าเรามองจาก Justice เนี่ย สมมติว่าคุณเป็นทนายความนะ คุณเป็นทนายความ คุณก็ได้รับค่าจ้างอะไรของคุณตามแบบที่คุณอาจจะไม่ได้เรียกร้องมาก เหมือนกับก็เป็นการช่วยเหลือ แต่พอคุณช่วยให้พวกเขาเนี่ยชนะคดีความได้ อันนี้สมมุตินะกรณีแบบนี้นะ ชนะคดีความได้ สมมติว่าเขาได้ผลประโยชน์ของเขามาเนี่ย เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างมาตอบแทนคุณมากกว่าที่คุณช่วยเหลือเขานะคะ ให้ประสบความสำเร็จ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนเป็นการลงทุนไปก่อน แต่จริงๆคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไร แต่สิ่งที่คุณได้รับมันก็มีค่ามหาศาลเกิด มากกว่าที่คุณคาดคิดก็เป็นไปได้เหมือนกัน มันเป็นกรณีแบบนี้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันเหมือนกับ ว่า เรื่องราวเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันออกไป แต่การช่วยเหลือการเสียสละของคุณนี่แหละ มันนำพามาซึ่งความเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง มันเป็นผลลัพธ์ที่ดี มันก็เหมือนการลงทุน หรือบางทีเนี่ยในไพ่ของคุณขึ้นมาได้ราชินีเหรียญ ถ้าสมมติว่าคุณเป็น คนที่ปล่อยเงินคุณปล่อยเงินกู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะไม่ได้คิดดอกเบี้ยอะไรที่แสนแพง แต่คุณอาจจะเชิงช่วยเหลือ คนที่เขาแบบ ด้อยโอกาสหรือว่ายากจนหรือบางทีติดขัดในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยเอาไปหมุนต่อนะคะ แล้วพอเขาค้าขายดีได้กำไรอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็อาจจะตอบแทนคุณมากกว่าที่คุณให้กับพวกเขาก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือการกำหนดว่าเนี่ยดอกเบี้ยเท่านั้นเท่านี้นะ เป็นการช่วยเหลือกันไปเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับสิ่งดีๆที่คุณทำไปเนี่ยมัน เขาเรียกว่าคืนมาสู่คุณเนี่ยจนเห็นผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตได้เลยนะคะ เพื่อนๆชาวตุล ก็จงรักษาความดีนี้ต่อไปเถอะค่ะนะคะ มีอะไรอยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมคะ เพื่อนๆชาวตุล ขอ3ใบนะคะ ไพ่อัศวินไม้ ไพ่สี่ดาบ แล้วก็ไพ่ Hermit โอ้ พลังงานของคุณนะ คุณเป็นคนที่เหมือนเปรียบเสมือนอันนี้ขอชมจากใจจริงนะ คุณเปรียบเสมือนพ่อพระ คุณเปรียบเสมือนแม่พระเลยนะไพ่ Hermit เนี่ยคุณ มันเหมือนกับคุณเป็นคนที่ตื่นรู้แล้ว แล้วคุณก็ การปฏิบัติหน้าที่ของคุณเนี่ย คุณก็ปฏิบัติต่อไป มันคือความสุขของคุณนะ ไพ่สี่ดาบคือความสุข มันเหมือนกับคุณ จริงๆคลิปนี้ต้องบอกว่าเหมือนกับคนที่ได้ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ได้รู้ว่า สุดท้ายแล้วคนเราก็เอาอะไรไปไม่ได้ อันนี้เราอ่านกันตามหน้าไพ่นะ เราไม่รู้ว่าไพ่ทำไมสื่อสารกับเราแบบนี้ แต่จริงๆนะคะ ใครที่แบบว่า กำลังทำแบบนี้อยู่เนี่ย คือก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณด้วยจริงๆนะ มันเหมือนกับคุณเป็นผู้ตื่นรู้แล้วก็บอกว่าคนเราน่ะนะ สุดท้ายแล้วถ้าจากโลกนี้ไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณมีอยู่ในชีวิตตอนนี้เชื่อนะคะว่าคุณเป็นคนที่ มีหน้าที่การงานที่ดี มีฐานะทางการเงินที่ดี แล้วคุณก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้ แล้วคุณเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในชีวิตอยู่แล้ว ในตอนนี้นะคะ คุณก็เลย สร้างบุญสร้างบารมีของคุณอยู่ในตอนนี้ แล้วทีนี้ยิ่งคุณให้ ยิ่งคุณสร้างก็กลายเป็นว่าคุณก็ยิ่งได้รับผลตอบแทนที่ดี จากการช่วยเหลือเกื้อกูล จากสิ่งที่คุณมีน้ำใจช่วยเขาในแบบที่บางทีคุณก็ไม่ได้คิดมูลค่าอะไรมากมาย แต่บางทีมันก็ต้องคิดบ้างเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าคือได้กลับมาก็เป็นการส่งต่อเป็นการสานต่อเป็นการช่วยต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยุติธรรมเสมอในสิ่งที่เป็นคุณอะที่คุณให้กับผู้อื่นนะคะ แล้ว ความดีของคุณตรงเนี้ย มันไม่ได้สูญหายไปไหนเลยนะคะ ช่วง2สัปดาห์นี้จะเกิดเหมือนกับเกิดอะไรบางอย่างที่เป็นผลลัพธ์ ที่คุณได้ทำไปแล้วนั้นมี feedback กลับมาให้คุณได้เห็น ผลแห่งความดีที่คุณได้กระทำค่ะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากให้เพื่อนๆชาวตุลที่พลังงานตรงกับคลิปนี้ ก็จง ปฏิบัติหรือว่าสร้างความดีตรงนี้ต่อไปก็เป็นผลที่ดีกับคุณในอนาคตมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณได้รู้ว่าความดีที่คุณทำไปนั้นมันก็ไม่ได้สูญหายไปไหน มันก็ยังอยู่กับตัวของคุณเอง แล้วก็จะมีพลังงานดีๆย้อนกลับมาหาคุณค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะคะ สวัสดีค่ะ